มาดูกันครับว่าในเดือนนี้คนลัคนาราศีพิจิกจะโดนอะไรกันบ้างนะครับ สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนสิงหาครับในเดือนนี้ดาวศุกร์ถอยหลังดาวศุกร์เป็นดาวความรักนะครับดาวพุธถอยหลังดาวพุธเป็นดาวความสำเร็จและดาวสุขภาพดาวพฤหัสถอยหลังดาวพฤหัสเป็นทั้งดาวรายได้หลักและดาวรายได้เสริมมาดูกันครับว่าในเดือนนี้คนลัคนาราศีพิจิกจะโดนอะไรกันบ้างนะครับไปที่ด้านจิตใจกันเลยครับในช่วงนี้ดาวประจำตัวอยู่ในภพการงานและโดนดาวเสาร์ทำร้ายดาวเสาร์เป็นดาวการติดต่อพูดคุยเพื่อนฝูง เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าในช่วงนี้ท่านจะได้รับข้อมูลผิดๆทำให้การคิดการโปรเซสของท่านก็ผิดไปตามความคิดตรงนั้นด้วยและมันทำให้นะครับท่านมีการวางแผนการตลาดวางแผนการผลิตผิดแล้วก็ต้องระวังเพื่อนหลอกนะครับระวังโดนทำร้ายหักหลังนะครับไอ้ทำร้ายแบบเอาหมัดไปต่อยหน้าท่านคงไม่มีแต่จะเป็นการหักหลังหรือว่าเอาท่านไปโพธนาไปใส่ร้ายในที่ต่างๆจะต้องระวังมากๆเลยใครที่หากินกับด้านใช้ชื่อเสียงตัวเองหากินต้องระวังนะครับก็สิบระวังเพื่อนแอบมาหลอกถามแล้วเอาไปเขียนเป็นข่าวผิดๆต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับและอังคารนั้นโดนดาวเสาร์เล็งมีดาวศุกร์มาช่วยแต่ดาวศุกร์ก็โคจรถอยหลังอีกเพราะนั้นคู่ครองคนรักของท่านก็ช่วยอะไรไม่ได้มากครับและดาวพุธนะครับได้มหาจักรและราชาโชคก็จริงแต่พอโดนดาวเสาร์ทำร้ายนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็จะมีอุปสรรคมีปัญหาค่อนข้างเยอะครับและศุกร์ที่ถอยหลังนั้นศุกร์นั้นเป็นดาวลูกค้าด้วยเพราะฉะนั้นกว่าจะปิดลูกค้าได้กว่าจะคุยลูกค้าสำเร็จก็ใช้ความลำบากค่อนข้างสูงและมักมีเหตุไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกี่ยวกับเรื่องการงานเพราะนั้นถ้าใครทำอีเวนต์ออกแดดกลางแจ้งไปขายของตลาดนัดก็ให้เตรียมรับน้ำฝนพายุฝนหรือเหตุการณ์ยกเลิกแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันไว้ด้วยนะครับเพราะนั้นตรงนี้อย่าสต็อกหรืออย่าลงทุนอะไรที่เป็นระยะยาวครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องจิตใจในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบแปดหลังจากนั้นวันที่สิบแปดดาวอังคารย้ายราศีครับและดาวอาทิตย์ก็ย้ายเข้ามาอยู่ในภพการงานดาวตัวท่านนั้นได้มหาจักรนะครับหลังจากนะครับมีบาดแผลครับโดนทำร้ายโดนหักหลังติดต่ออะไรไม่สำเร็จตอนนี้ดาวใจอยู่ในภพลาภะละท่านจะมีพละกำลังด้านจิตใจในการทำงานเข้ามาค่อนข้างสูงแต่ อาจารย์มองว่าอย่าลงทุนเพิ่มมีอะไรทำไปอาจารย์ว่าจะสำเร็จนะเรื่องงานหรือเรื่องที่มีปัญหาจะแก้ได้จากกำลังใจของตัวท่านเองแต่อย่าไปทะเลาะกับใครในช่วงนี้และก็รับฟังคนอื่นบ้างบางคนเนี่ยเขาอาจจะเตือนท่านด้วยความหวังดีเป็นห่วงเพราะฉะนั้นพยายามแยกแยะว่าเขาด่าหรือเขาเป็นห่วงนิดนึงนะครับเพราะพุธที่ถอยหลังเนี่ยมันทำให้ช่วงนี้ท่านปากไวพูดไม่คิดพูดไวเกินไปหรือปฏิเสธใครไวหรือรับตกลงใครไวบางทีไอ้การตกลงไวเนี่ยมันก็จะสร้างปัญหาให้ท่านในอนาคตได้ครับและในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาดาวศุกร์ก็ย้ายกลับมาทีเนี้ยด้านลูกค้าด้านความรักหรือการพูดคุยกับคนรอบๆข้างก็จะเริ่มดีขึ้นแต่ด้วยความที่พุธยังโคจรถอยหลังอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องงานก็ยังคงมีปัญหาอยู่เหมือนเดิมครับและในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวรายได้หลักและดาวรายได้เสริมนั้นก็เริ่มโคจรถอยหลังแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องรายได้ของท่านจะมีปัญหานะครับสวัสดีแฟนคลับโหราพญายักษ์ทุกท่านครับตอนนี้ทางโหราพญายักษ์ได้เปิดสมาชิก member แล้วนะครับใครที่มาเป็นสมาชิก member นั้นจะได้รับสิทธิ์ดวงรายสัปดาห์แล้วก็ดูดวงรายวันโดยแยกเป็นลัคนาราศีนะครับมีค่าใช้จ่ายเพียงคนละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือนแถมยังมีโปรโมชั่นด้วยนะครับใครสนใจสามารถ add ไลน์ไปได้ที่นะครับ ไลน์ ไอ ดี ยักษ์ เอฟ ซี นะครับ วาย เอ เค ครับแล้วก็ เอฟ ซี นะครับ add ไลน์ไปสอบถามรายละเอียดได้นะครับเพียงเดือนละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทใครที่นะครับอยากจะสนับสนุนนะครับอยากจะดูดวงรายวันก็สามารถ add ไลน์ไปได้เลยครับ อาจารย์ยักษ์ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันทำบุญสร้างพระพุทธสุวรรณเจดีย์ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุณวัดป่าเทพจักรพันธ์วนารามตำบลตะกุดไร อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ที่ธนาคารออมสินสาขาหัวหินชื่อบัญชีร่วมบุญสร้างพระพุทธสุวรรณเจดีย์ เราไปว่ากันเลยเกี่ยวกับด้านการเงินกันครับด้านการเงินนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีดาวอะไรอยู่ในภพการเงินทั้งนะครับรายได้หลักและดาวรายได้เสริมนั้นเป็นดาวพฤหัสเหมือนกันในช่วงนี้ดาวการเงินอยู่ในภพอริแสดงว่าท่านจะได้เงินจากการเป็นที่ปรึกษาในหน้าตัวแทนและค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวยังมีเข้ามาอยู่แต่ว่าหลังจากวันที่ สิบห้า สิงหาคมจะเริ่มเบาลงหรือแก้ถูกจุดเช่นเอารถไปทำแปดรอบแล้วยังไม่รู้เลยว่าตกลงมันเสียตรงไหน จะเปลี่ยนหมดคันอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับทุกอย่างก็จะเริ่มเบาลงหรือปัญหาในครอบครัวเนี่ยอย่างเช่นเคยส่งค่าเทอมให้น้องเคยดูแลคุณพ่อคุณแม่ทุกอย่างก็จะกลับมาดีเช่นคุณพ่อคุณแม่หายป่วยกลับมาทำงานได้มีรายได้เข้ามาเราไม่ต้องไปส่งเสียน้องที่กำลังเรียนอยู่อะไรลักษณะเนี้ยเรื่องปัญหาภายในครอบครัวจะดีขึ้นนะครับและแต่นะครับดาวนั้นอยู่ในภพอริและดาวศุกร์ถอยหลังมันทำให้ปิดการขายยากลูกค้าตัดสินใจช้าดาวพุธที่ถอยหลังทำให้สื่อสารกันไม่เข้าใจสื่อสารกันมีปัญหาด้านเอกสารหรือทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแต่ไปเบิกเงินไม่ได้เพราะติดขัดเรื่องเอกสารวันหยุดหรือนะครับโดนเจ้านายใส่ร้ายกลั่นแกล้งอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีเข้ามาหรือโดนเพื่อนร่วมงานแกล้งอะไรเงี้ยต้องต้องระวังตรงนี้เป็นที่สุดและหลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด ดาวศุกร์ย้ายอังคารย้าย ยี่สิบเก้า พฤหัสโคจรถอยหลังทีนี้ทั้งศุกร์ก็ถอยหลังพฤหัสที่ถอยหลังดาวพุธซึ่งเป็นดาวความสำเร็จก็ถอยหลังเพราะนั้นนะครับอาจารย์ว่ามันจะหนักสักหน่อยเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองมันจะได้ไม่ตามเป้าได้ช้าได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยยังดีว่ามันได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับมันก็ยังพอมีเข้ามาแต่อาจารย์ว่าให้ทำใจเกี่ยวกับการใช้มาหมดไปไม่เหลือในช่วงเดือนสิงหาคมครับแต่อาจารย์มองว่ามันยังมีข้อดีครับว่าพฤหัสที่ถอยหลังเนี่ยอย่างไรเสียก็ยังเสวยมหัทโนฤกษ์เป็นฤกษ์พ่อค้าอยู่กว่าจะไปเสวยฤกษ์ไม่ดีนะครับจะต้องรอจนถึงวันที่สามธันวาคมเพราะฉะนั้นตั้งแต่สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาที่พฤหัสถอยหลังนั้นอย่างไรยังมีข้อดีอยู่ว่ามันเสวยฤกษ์ดีเพราะฉะนั้นการหาเงินหาทองอาจารย์ว่ายังได้ตามเป้าแต่ได้ช้าหน่อยนะครับได้แล้วมีค่าใช้จ่ายรออยู่อะไรลักษณะนั้นครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการเงินส่วนการรับลูกน้องหรือการลงทุนนะครับอาจารย์มองว่าเดือนนี้ไม่ควรลงทุนแล้วแต่ถ้ารับลูกน้องจะให้ดีนะครับไม่ควรเกินวันที่ สิบสี่ สิงหาคมแต่จะให้ดีที่สุดก็เป็น หนึ่งถึงสิบเอ็ด นะครับเพราะว่าดาวพุธจะถอยหลังในวันที่ สิบเอ็ด และดาวพุธจะเสวยฤกษ์ไม่ดีในวันที่ สิบสี่ สิงหาเป็นไปได้ หนึ่งถึงสิบเอ็ด ดีสุดแต่ถ้าเลยไป สิบเอ็ด แล้วก็อย่าให้เกินวันที่ สิบสี่ สิงหาคมแล้วกันครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องรายได้ครับสวัสดีครับสำหรับใครที่สนใจเรียนโหราศาสตร์นะครับจันทรคติกับอาจารย์ยักษ์นะครับจะเปิดสอนในวันที่ สาม กุมภาพันธ์นะครับมีค่าเรียนเดือนละ สองพัน บาทนะครับและเป็นหลักสูตรระยะสั้นครับ หก เดือนจบ เดียวกันครับใครไม่ชอบเรียนออนไลน์อยากจะมาเรียนสดที่บ้านอาจารย์ยักษ์ได้เจอกันตัวเป็นๆนะครับก็จะมีเปิดสอนให้ในวันอาทิตย์ที่สี่กุมภาพันธ์นะครับรีบจองนะครับสำหรับใครที่อยากมาเรียนสดที่บ้านนะครับส่วนเรียนออนไลน์นั้นนะครับสามารถดูกี่ครั้งก็ได้ดูกี่รอบก็ได้ดูย้อนหลังได้แล้วก็ดูที่ไหนก็ได้นะครับสนใจก็เหมือนเดิมครับแอดไลน์ไปที่นะครับแอดมินยักษ์ครับติดต่อกับคุณอ้อมได้เลยครับเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันดีกว่านะครับในเดือนนี้ไม่ได้มีอะไรโคจรอยู่ในภพมรณะครับแต่ทีนี้ดาวมรณะเองเป็นดาวอาทิตย์นะครับเริ่มต้นดาวศุกร์ถอยหลังอยากให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้ผิวหนังอยากให้ระวังเรื่องรถเฉี่ยวรถชนรถเป็นรอยแต่ไอ้ชนน่ะคงไม่ชนหนักหรอกแต่ให้ระวังเรื่องนั้นและดาวศุกร์ที่ถอยหลังดาวศุกร์เป็นดาววินาศด้วยไม่ควรขับรถไปไหนคนเดียวหรือไปจอดในที่ลับตาจะโดนเจ้าถิ่นกรีดรถครับอาจารย์ให้ระวังเรื่องรถเป็นรอยเป็นอันดับหนึ่งหรือถ้าไม่ชำนาญทางให้ขับช้าๆอย่าขับไวและนะครับให้มองซ้ายมองขวาระวังจะมีรถพุ่งออกมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเช่นขับผ่านซอยมีรถมอเตอร์ไซค์พุ่งออกมาจากซอยนะครับอย่างเบาก็ตกใจเบรกทันอย่างหนักก็อาจจะมีริ้วมีรอยได้ต้องระวังแต่ในช่วงแรกอาจารย์ว่าไม่หนักเพราะพุธนั้นเสวยฤกษ์ดีอยู่เพราะนั้นใครที่กำลังใช้ประกันหมดประกันต้องต่อในช่วงก่อนเดือนสิงหาคมนะครับและดาวพุธเองยังเสวยมหัทโนฤกษ์อยู่เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ไว้ใจได้นิดนึงแต่หลังจากวันที่สิบเอ็ดดาวพุธเริ่มโคจรถอยหลังนะครับให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้อากาศให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องการนั่งออฟฟิศซินโดรมกระดูกสันหลังนะครับแล้วก็ให้ระวังของมีคมนะครับหรือบางทีก็ไปกัดลิ้นกัดปากตัวเองนะครับช่วงนี้ถ้าจะสะเดาะเคราะห์ก็แนะนำให้ไปขูดหินปูนทำฟันอุดฟันในช่วงนี้อาจารย์ว่าก็ดีไม่ใช่น้อยไหนจะมีเรื่องเจ็บตัวแล้วก็ไปทำฟันอุดฟันในช่วงนี้ก็ได้ครับหลังจากนั้นวันที่สิบแปดอังคารย้ายราศีอาทิตย์ย้ายมาดาวพุธก็ยังคงโคจรถอยหลังอยู่ในภพการงานเพราะฉะนั้นหลังจากวันที่สิบสี่ไปแล้วให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้อากาศแล้วก็ถ้าเป็นมันจะเป็นยืดเยื้อยาวนานแล้วก็รักษายากด้วยนะครับแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องการใช้น้ำภูมิแพ้ผิวหนังเป็นโรคผิวหนังหรือแพ้แล้วกดเกิดเขาเรียกลมพิษผดผื่นคันในช่วงดังกล่าวและต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องน้ำอย่างยิ่งหลังจากวันที่ยี่สิบเจ็ดเป็นต้นไปนะครับด้านสุขภาพนั้นจะต้องระวังจนถึงวันที่หนึ่งนะครับ กันยายนดาวพุธถึงจะกลับมาเป็นปกติแล้วก็ให้ระวังอีกเรื่องหนึ่งคือความร้อนฟืนไฟนะครับช่วงนี้ถ้าเล่นบอลไม่เน้นการปะทะแล้วก็อย่าไป นวดนะครับที่เป็นการกดจุดแบบแรงๆบางทีหมอนวดไม่ได้มีความรู้มากมายอาจจะทำให้ท่านนะครับเส้นพลิกคอเอียงปากเบี้ยวได้ต้องระวังนะครับเพราะดาวมันไม่ดีมากๆหลายดวงประจบกันนะครับเพราะฉะนั้นใจร่มๆใจเย็นๆแล้วก็ทำบุญสวดมนต์บ้างก็ดีครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับด้านสุขภาพครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการงานกันนะครับดาวการงานนั้นเป็นดาวอาทิตย์แต่ตอนนี้มีดาวอยู่ในเรือนการงานสามดวงครับเพราะฉะนั้นหนึ่งครับถ้าใครต้องการย้ายงานแนะนำให้นะครับดูนิดนึงนะครับให้จบก่อนยี่สิบเก้าแต่จะให้ดีอาจารย์ว่าให้จบก่อนวันที่สิบเอ็ดดีที่สุดเลยแต่จะย้ายงานเปลี่ยนงานมีเหตุต้องทำจริงๆไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้แล้วนะครับอยากย้ายงานเปลี่ยนงานก็สิบเอ็ดแต่ถ้าตกงานอยู่นะครับงานที่เข้ามานะครับหนึ่งจะมีตั้งแต่งานต่างประเทศงานซ่อมบำรุงงานบำรุงรักษางานตัวแทนงานนายหน้าการแก้ไขปัญหางานอสังหาริมทรัพย์งานเยอะไปหมดเลยแต่งานที่ไม่ดีคืองานต่างประเทศอย่ารับนะครับอย่าได้เดินทางไปเพราะดาวศุกร์โคจรถอยหลังและอันที่สองคือถ้าเพื่อนนะครับเพื่อนชวนมาลงทุนไม่ควรลงทุนครับเพราะศุกร์โดนดาวเสาร์ทำร้ายถ้าลงไปแล้วอาจจะโดนโกงได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับต่อมานะครับดาวการงานนะครับมีดาวพุธโคจรอยู่ดาวพุธในมุมนี้อาจารย์ว่าใครตกงานอยู่ถ้าไม่เลือกงานเกินไปและไม่ได้ทำงานอย่างที่อาจารย์บอกในช่วงแรกนะครับสามารถทำได้เพราะนั้นงานต่างประเทศอย่าทำงานลงทุนเพิ่มอย่าทำงานที่นะครับเพื่อนชวนไปลงทุนเอาเงินไปฝากไว้ได้ผลตอบแทนอย่าได้ทำมีเกณฑ์โดนหลอกค่อนข้างสูงนะครับแต่ยังดีว่าดาวพุธนะครับซึ่งเป็นดาวความสำเร็จนั้นอยู่ในภพการงานเพราะนั้นอาจารย์ว่าใครตกงานก็ยังมีมุมที่จะได้งานอยู่ครับแต่หลังจากนั้นวันที่สิบเอ็ดสิงหาดาวพุธและดาวศุกร์จะถอยหลังนะครับมันทำให้จะมีปัญหาเรื่องเอกสารสัญญาการพูดคุยลูกค้าหรือเกิดเหตุแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันทำให้งานมีปัญหาเช่นไปจัดงานในที่ล่มมีระบบปิดไม่โดนลมพายุไม่โดนฝนตกแน่นอนพอไปจัดงานจริงๆปรากฏว่าไอ้จุดที่เราออกบูธน้ำรั่วจุดเดียวที่อื่นไม่โดนเราโดนอยู่คนเดียวเขาเรียกว่าเป็นอะไรครับปัญหาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็อยากให้ระมัดระวังรอบคอบเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้ามีการออกบูธหรือจัดงานเองไปทำงานต่างถิ่นต่างที่ต่างจังหวัดต้องดูแลทุกขั้นตอนแล้วก็อย่าลืมนะครับไม่ดื่มแอลกอฮอล์ระหว่างทำงานไม่งั้นงานจะมีปัญหาหนักอาจจะโดนไล่ออกจากงานได้นะครับเพราะว่าดาวเล็งกันเนี่ยโหดร้ายพอสมควรเลยหลังจากนั้นนะครับมาดูดาวอาทิตย์กันในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบแปดดาวได้ตำแหน่งมหาจักรอยู่ในภพสุภะเพราะฉะนั้นจะเป็นงานใหญ่งานหนักแล้วก็งานที่ต้องติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นท่านต้องใจเย็นพอสมควรและอย่าไปฟังข่าวลือมากจนเกินไปจะทำให้ท่านมีปัญหาเพราะเสามันแปลว่าการติดต่อบางที ไปติดต่อแล้วเขาพูดคำลวงมาท่านก็เอาคำลวงนั้นไปโพเสสมันจะทำให้ท่านมีปัญหาในอนาคตอยากให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วยครับหลังจากนั้นวันที่ สิบแปด ดาวย้ายมาพอดาวย้ายมาเสร็จแล้วได้ตำแหน่งเกษตรก็จริงถ้าใครได้งานช่วงนี้อาจารย์ว่าจะทำได้ทนทำได้ยาวทำได้นานเป็นงานที่มั่นคงแต่มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือดาวอาทิตย์ที่ย้ายเข้ามาเนี่ยเป็นเกษตรมันเสวยฤกษ์ไม่ดีมันก็เลยส่งผลให้กับตัวท่านนั้นโดนเอาเปรียบในที่ทำงานเช่นเป็นน้องใหม่เข้าไปอ่ะงั้นน้องอยู่ดึกนะ อยู่ยันสี่ทุ่มนะพวกพี่กลับก่อนยังไงรูดบัตรแทนพี่ด้วยสแกนนิ้วแทนพี่ด้วยนะครับวันนี้เวรรับน้องใหม่น้องอย่าลืมไปขัดห้องน้ำนะอะไรเงี้ยก็คือจะโดนกลั่นแกล้งนานาต่างๆเพราะนั้นการเริ่มงานถ้ารอได้อย่างน้อยในช่วงกันยาดีที่สุดนะครับเพราะว่ากันยาเนี่ยวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาดาวศุกร์ย้ายราศีวันที่หนึ่งกันยาดาวพุธกลับมาเดินนะครับแล้วก็ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งมหัทธโนฤกษ์และเป็นฤกษ์พ่อค้าเป็นฤกษ์ที่ดีและดาวศุกร์ที่ได้ราชาโชคก็กลับมาเดินในช่วงที่สิบห้ากันยายนเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นนะครับในเดือนนี้อาจจะหางานคุยงานไปก่อนแล้วก็ถ้าจะเริ่มงานอะไรก็หลังสิบห้ากันยาเป็นต้นไปครับส่วนการรับลูกน้องถ้าจะรับจริงๆก็นะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็หนึ่งจนถึงสิบเอ็ดสิงหาครับการลงทุนใหม่ยังไม่ควรขยายกิจการไม่ควรครับส่วนด้านลูกค้าลดแลกแจกแถมอย่างเดียวครับแต่ช่วงนี้อย่าเพิ่งลงนะครับโปรโมทนะลงโปรโมทแล้วมันจะไม่ได้อย่างที่ท่านต้องการครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานดูมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับและนะครับใดๆทั้งสามอย่างเนี่ยดาวศุกร์ถอยหลังสี่สิบห้าวันเพราะนั้นอย่างไรเสียดาวศุกร์จะต้องโดนดาวเสาร์เล็งอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องการงานกว่าจะจบจริงๆนะครับสามพฤศจิกาเป็นต้นไปครับในช่วงครึ่งปีหลังนั้นดวงประเทศไทยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับอย่างที่หนึ่งครับจะเกิดภัยธรรมชาติครับที่ไหนแล้งจะแล้งจัดที่ไหนท่วมก็จะท่วมหนักครับและก็ยังเกิดไฟไหม้เกิดเพลิงไหม้ยังมีอยู่และต่อมาก็จะมีการตกงานกันมากขึ้นแล้วก็ดูตามนี้จะเกิดค่านิยมผิดๆเกี่ยวกับเรื่องการทำงานอะไรทุกอย่างจะไม่โทษตัวเองจะโทษรัฐบาลโทษคนอื่นไม่โทษตัวเองเกิดค่านิยมผิดๆแล้วก็เด็กจบใหม่นะครับจะหางานได้น้อยคนก็เริ่มไปใช้เครื่องจักรมากขึ้นต่อมาในช่วงครึ่งปีหลังจะเกิดอาการเงินเฟ้อคือมีเงินแล้วซื้อของไม่ได้เยอะเหมือนที่ผ่านมาและจะมีม็อบเกิดขึ้นนะครับคือหนึ่งมีม็อบเกี่ยวกับเรื่องการอดอยากเรื่องปากท้องเรื่องการตกงานต้องการให้รัฐบาลสนับสนุนสองนะครับรัฐบาลที่เข้ามาจะมีการตัดสินใจผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องการเงินเศรษฐกิจการธนาคารรวมไปถึงจะมีคนตกงานมากขึ้น สามจะมีอุบัติเหตุภัยธรรมชาติและโรคกลับมาในช่วงดังกล่าวด้วยในช่วงครึ่งปีนี้ต้องระวังมากๆเลยและนะครับในช่วงเศรษฐกิจที่เป็นแบบนี้ เอส เอ็ม อี จะเริ่มมีปัญหาคือจะไม่ชำระหนี้ตามกำหนดทำให้เกิดหนี้เน่า เอ็น พี แอล มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการจับจ่ายการใช้จ่ายการลงทุนอะไรเนี่ยนะครับจะชะงักงันมากขึ้นอยากให้ทุกคนรัดเข็มขัดแล้วก็ใช้จ่ายอย่างเท่าที่ทำเป็นแต่อยากให้ใช้จ่ายนะครับอย่างน้อยก็เศรษฐกิจก็จะได้ดีขึ้นและในช่วงที่ดาวพฤหัสถอยหลังเป็นดาววินาศนะครับก็จะเกิดเรื่องนะครับไม่คาดคิดไม่คาดฝันในประเทศไทยด้วยอาจารย์ว่าบางทีอาจจะมีการใช้กำลังเกิดขึ้นต้องระวังนะครับอาจจะเป็นม็อบชนม็อบก็ได้ไม่ได้แบบว่าเกิดจากทหารนะครับมุมดาวที่อาจารย์ดูแล้วไม่น่าจะเกิดจากการใช้กำลังอาวุธของทหารอาจจะเกิดจากหนึ่งมือที่สามอย่างที่เขาว่าหรือต่างชาตินะครับแอบเข้ามาก่อสถานการณ์ในประเทศไทยหรือนะครับมีกลุ่มผู้นำความคิดนำนักศึกษานำนักเรียนนำเยาวชนนะครับออกมาแล้วเกิดมีการปะทะกันก็อยากให้ระวังด้วยแต่ดูแล้วนะครับปีนี้ม็อบมีแน่นอนครับแต่อาจจะไม่ได้ยืดเยื้ออาจจะมีการชุมนุมแล้วก็เลิกไปมีการชุมนุมแล้วก็เลิกไปไม่ได้อยู่ยาวอาจจะเป็นในลักษณะกองโจรคือมาทำเป็นสัญลักษณ์ลงโซเชียลเป็นกิจกรรมแล้วก็หายไปใครที่เป็นผู้ใหญ่ก็อย่าให้ม็อบมันชนกันละกันเพราะว่าดูตามนี้ถ้าเกิดม็อบชนกันอาจจะมีการใช้อาวุธหรือการใช้กำลังเกิดขึ้นแล้วก็จับมือใครดมไม่ได้นะครับดูแล้วคนที่จะมีอุบัติเหตุทางร่างกายหรือเจ็บไข้ได้ป่วยจะเป็นทางนักเรียนนักศึกษาหรือวัยรุ่นมากกว่าอยากให้ระวังในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องปีนี้อาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอหิวาท้องเสียหรือนะครับโรคจากทางเดินอาหารเกิดขึ้นในช่วงวันที่สิบแปดสิงหาจนถึงวันที่สามตุลาครับแล้วก็อุบัติเหตุทางน้ำจะมีเข้ามาแบบหนักหน่วงในช่วงหลังจากวันที่สิบห้าพฤศจิกาจนถึงยี่สิบเจ็ดธันวาต้องระวังวิงวอนนะครับใครที่มีอำนาจหรือใครบริหารงานนะครับช่วยจัดการบริหารน้ำดีๆอย่าเอาใจไปทำเรื่องที่มันไม่เกิดประโยชน์นะครับก็ดูแลประชาชนเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องเศรษฐกิจไปก่อนเพราะว่าดูตามนี้น่าจะมีปัญหาเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วก็ hardcore มากๆเลยเพราะว่าดาวมฤตยูปลายปีก็จะมีการถอยหลังดาวพฤหัสเมื่อมีการถอยหลังแล้วกว่าจะเดินก็จะต้องรอจนถึงเดือนมกราคมเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่านะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่อาจจะต้องสวดมนต์ทำบุญแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติอย่าไป ฟังข้อมูลด้านใดด้านเดียวมากจนเกินไปแนะนำให้ฟังข้อมูลสองด้านแต่ช่วงนี้นะครับคนในประเทศไทยจะเหมือนเป็นสุดโต่งคือจะไม่ขาวก็ดำเลยนะครับไม่ได้มีกลางๆก็อยากให้ใช้สติวิเคราะห์แล้วก็อะไรที่มันดูผิดจากศีลธรรมแสดงว่ามันไม่ดีไม่ใช่เราเชื่อเขาเรานับถือเขาเราคลั่งไคล้เขาเราให้ความเคารพเขาแล้วเขาจะเป็นคนที่รู้ดีบางทีถ้าอะไรที่มันผิดศีลธรรมกับที่มันเป็นอยู่หรือทำนบธรรมเนียมของประเทศไทยแล้วมันก็คือเป็นเรื่องไม่ดีก็ฝากให้คนที่ดูคลิปช่วงนี้ช่วยเซฟหรือส่งต่อให้กับคนที่ท่านรักด้วยวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับทีนี้เรามาดูด้านความรักกันบ้างนะครับคนลัคนาราศีเมษคนลัคนาราศีพฤษภคนลัคนาราศีตุลคนลัคนาราศีพิจิกดาวความรักจะเป็นดาวอังคารกับดาวศุกร์เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อดาวอังคารและดาวศุกร์โดนดาวเสาร์ทำร้ายสำหรับใครที่โสดอยู่แนะนำให้โสดต่อไปโสดไปยาวๆเลยเพราะดาวศุกร์นั้นโคจรถอยหลังตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมไปจนถึงวันที่สิบห้ากันยายนไม่ได้มีมุมดาวที่จะเจอคนที่เขาเรียกอะไรพึ่งพาคบแล้วไม่มีปัญหาไม่มีเลยแต่ถ้าท่านถูกใจนะครับในช่วงนี้คนที่เข้ามาในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่จะเป็นคนที่หาเงินได้ค่อนข้างเก่งมีความลับค่อนข้างเยอะดื้อเอาแต่ใจแล้วก็นะครับค่อนข้างที่จะพาตัวเองไปในที่ลำบากเช่นเวลามีปัญหาคนอื่นเขาเก็บเงินกันอันนี้มีปัญหาไปกินหมูกระทะไปกินชาบูหรือไปกินเหล้าไปกินเบียร์ไปเที่ยวกลางคืนเพราะนั้นท่านจะเจอสาย dark หน่อยๆเพราะนั้นอาจารย์ไม่ได้แนะนำให้รับใครเข้ามาในช่วงนี้หลังจากนั้นดาวพุธโคจรถอยหลังหลังจากวันที่สิบสี่จนถึงวันที่สิบแปดคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่มีค่าใช้จ่ายสูงใช้เงินค่อนข้างเก่งเก็บเงินไม่ค่อยไม่ค่อยอยู่เปลี่ยนงานค่อนข้างบ่อยนะครับหลังจากนั้นวันที่สิบแปดอังคารย้ายอาทิตย์ย้ายศุกร์ก็ถอยหลังพุธก็ถอยหลังเช่นเดิมคนที่เข้ามาก็จะเป็นคนที่หาเงินเก่งใช้เงินเก่งกว่าหาได้หนึ่งร้อยใช้สองร้อยห้าสิบนะครับเปลี่ยนงานบ่อยมีปัญหากับคนรอบข้างคบแล้วมีอุปสรรคมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับแม้ว่าดาวตัวท่านไม่โดนดาวเสาร์ทำร้ายแล้วแต่ศุกร์ก็ยังโดนอยู่เพราะนั้นไม่แนะนำด้วยประการทั้งปวงครับหลังจากนั้นวันที่ยี่สิบเจ็ดศุกร์ก็ย้ายไปอยู่ในราศีกรกฎได้ราชาโชคคนที่เข้ามาก็จะน่ารักตะมุตะมิคุยกับท่านรู้เรื่องแต่ก็อีกแหละครับมีรายได้ดีแต่สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ดูตามนี้ศุกร์กับพุธที่ถอยหลังมันก็ทำให้อะไรครับเสียตังค์ค่อนข้างบ่อยนะครับแต่ดูตามนี้จะเป็นคนที่หลักการเยอะเอาเข้าจริงไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่เพราะนั้นต้องระวังนะครับถ้าอยากได้รักดีๆไม่แนะนำในเดือนสิงหาคมครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคนโสดทีนี้เรามาดูสำหรับคนที่มีแฟนแล้วคนที่มีแฟนแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ เจ็ด สิงหาจะต้องระวังการทะเลาะเลิกลากันในช่วงนี้เพราะอังคารเป็นดาวตัวท่านโดนดาวเสาร์ทำร้ายดาวศุกร์เป็นดาวคนรักก็โดนดาวเสาร์ทำร้ายเหมือนกันเหตุเกิดจากหนึ่งครับทัศนคติเข้ากันไม่ได้สองมือที่สาม สามนะครับเรื่องเงินบางทีท่านบอกว่าโอ๊ยท่านมีรายได้เยอะเดือนละแสนหนึ่งแฟนท่านเงินเดือนหมื่นเดียวแล้วก็บอกว่าต้องส่งที่บ้านเดือนละ แปดพัน ท่านก็เข้าไปโอบอุ้มช่วยเหลือดูแล take care ใจใส่วันหนึ่งเงินเดือนท่านหายไปจากแสนหนึ่งเหลือห้าหมื่นทำให้อะไรครับรายได้ไม่พอไอ้สาเหตุการเงินตรงนี้มันจะทำให้อะไรครับมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันและการโดนดาวเสาร์เล็งแบบนี้ไม่ใครก็ใครจะมีเหตุความลับแตกเช่นแอบไปค้ำประกันให้ที่บ้านแอบไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อนเดือดร้อนแอบไปช่วยเพื่อนปรากฏเพื่อนทิ้งตัวเองโดนหนี้สินลุมเล้าจะมีปัญหาเรื่องการเงินหนี้สินแล้วก็เรื่องมือที่สามเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากให้ความรักดีๆหนึ่งครับมีอะไรบอกกันสองไม่คุยกับใครไม่ได้มีกิ๊กไม่ได้มีแชทซ่อนไว้อะไรลักษณะนั้นคบกันวันแรกเป็นแฟนกันอนุญาตให้ดูมือถือกันได้จนคบกันมาสามปีกับไม่ยอมให้ดูมือถือซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ดีแล้วเหตุเวลามันจะเกิดเกิดค่อนข้างหนักเพราะศุกร์ที่ถอยหลังมันทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่คอยไม่ให้อภัยไม่ยอมลดลาวาศอกและการคุยกันไม่ตะคอกไม่ใช้คำรุนแรงพุธที่ถอยหลังมันจะทำให้ท่านเนี่ยพูดคำที่มันไม่ควรพูดออกมาในช่วงนี้เพราะนั้นเดือนนี้นะครับเรื่องเงินอาจารย์ว่ายังไงเสียก็สามารถผ่านไปได้แหละแต่เรื่องความรักเนี่ยหนักมากเพราะว่าแม้ว่าอังคารจะย้ายออกไม่โดนดาวเสาร์เล็งแต่อาทิตย์ก็ย้ายมาอาทิตย์ก็เป็นตัวจุดชนวนอยู่ดีเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้ต้องระวังสำหรับคนที่มีแฟนแล้วส่วนการเงินของแฟนนั้นอาจารย์มองว่าเดือนนี้หาได้ใช้หมดไม่เหลือแต่ว่าไอ้เสาร์กับศุกร์แล้วก็อังคารที่เล็งกันเนี่ยนะครับมันทำให้บางทีอาจจะเกิดการตัดสินใจพร้อมกันคือเธอก็คิดว่าเลิกฉันก็คิดว่าเลิกสุดท้ายก็เลิกกันหรือบางทีผู้หญิงแค่งอนเล็กน้อยปกติผู้ชายต้องไปง้อผู้ชายก็อ่ะเลิกก็เลิกกันก็เลิกกันเลยแล้วกันอะไรลักษณะนั้นก็อยากให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดนะครับหนี้สินการใช้เงินมีอะไรบอกกันอย่ามีปิดบังความลงความลับนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหาในภายหลังอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกนะครับเดี๋ยวไปว่าการเดือนกันยาดาวเดินแล้วทุกอย่างน่าจะกลับมาดีขึ้นครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ